สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวพีมสายน้ำคำคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สบายดีตอนเช้าแหน่หน่อยหนึ่ง ก็อยู่สวนผักของบ่าวพีมคือเก่าเนาะ สวนครอบครัวเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมคลิปของบ่าวพีมก็อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้บ่าวพีมแหน่เด้อพี่น้อง ไปบ่าวพีมสิชวนพาไปรดผักเนาะพี่น้อง รดผักอยู่สวนครอบครัวเนาะ ไปชมกันเลย หน้ายังบ่ทันสวยเนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันนะเนาะ หน้ายังบ่ได้สวยบ่ได้หยังซ้ำ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเนาะ ตอนหกโมง หกโมงเช้าเนาะพี่น้อง บ่าวพีมก็ยังบ่ได้สวยหน้า ก็อยู่ครัวเรือนก็ใกล้กับเรือนบ่าวพีมเลยเนาะพี่น้อง เรือนสวนผัก อันนี้ก็เริ่มแดดแล้วเนาะ แดดกำลังสิออกเนาะพี่น้อง แดดกำลังสิออกเนาะพี่น้อง ผักก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้อง ปลูกน้อยเดียว พอได้กินในครัวเรือนเนาะพี่น้อง พอได้กินอยู่ครัวเรือน ก็หมดเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ก็สิปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมุกขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งหรือว่ามาชมเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องบ่าวพีมแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย